ตะกรุดคอหมา ตะกรุดคอหมาถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของหลวงปู่แย้มแห่งวัดตะเคียน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี หลวงปู่แย้มนี่ท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีเมตตาต่อสรรพสัตว์สูง สัตว์ที่ท่านรักมากที่สุดก็คือสุนัขหรือว่าหมานั่นเอง ท่านได้เลี้ยงหมาเอาไว้ที่วัดอยู่หลายตัวเลยทีเดียว ส่วนที่มาของตะกรุดคอหมานั้นก็เป็นด้วยว่าหมาที่ท่านเลี้ยงเอาไว้นั้น บางตัวมันก็ดุ ก็เลยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่าญาติโยมที่อยู่รอบๆวัด ผู้คนเหล่านั้นก็เลยโกรธแค้น จนเป็นเหตุให้เกิดการทำร้ายหมาของท่านขึ้น โดยบางทีก็ใช้ก้อนหินขว้างปาบ้าง ใช้มีดใช้ไม้ไล่ทุบตีบ้าง บางรายก็หนักถึงขั้นเอาปืนมายิงหมากันเลยทีเดียว หลวงปู่แย้มท่านก็เกิดความสงสารในการที่หมาของท่านได้รับความทุกข์ทรมานจากการถูกทำร้าย ครั้นว่าถ้าหลวงปู่จะไปห้ามปรามเหล่าญาติโยมไม่ให้ทำร้ายหมาก็คงไม่เป็นผล ท่านจึงได้จัดทำตะกรุดด้วยพิธีกรรมที่ไม่เหมือนใคร คือท่านจะจารตะกรุดในน้ำด้วยพลังสมาธิจิตอันแน่วแน่ของท่าน วัตถุมงคลของหลวงปู่แย้มนั้นท่านจะลงด้วยยันมหาเบา ซึ่งเป็นยันครูที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้อง ผู้ที่ซึ่งสืบทอดวิชามาจากสายของหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกรูปหนึ่ง เมื่อท่านได้ทำการทำตะกรุดเสร็จแล้วก็ได้นำเอาตะกรุดเหล่านั้น ไปผูกไว้ที่คอหมาของท่านทุกตัว หลังจากนั้นหมาของท่านก็ไม่เคยได้รับความรุนแรงใดๆอีกเลย ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเกิดความสงสัยขึ้นก็เลยสอบถามกันไปสอบถามกันมา จนได้ความว่าหลวงปู่แย้มท่านได้ผูกตะกรุดวิเศษไว้ที่คอหมาทุกตัว ตะกรุดคอหมาก็เลยทำให้บรรดานักเลงแถวนั้น นึกอยากจะลองของขึ้นมาว่าจะแน่สักแค่ไหน ก็นำเอาปืนมายิงหมาดู ซึ่งก็ปรากฏว่าปืนนั้นแตก เป็นเหตุให้เกิดความฮือฮาขึ้นอย่างรวดเร็ว คนที่ต้องการตะกรุดนี้แบบเร็วๆก็มาแย่งเอาที่คอหมา ส่วนพวกที่มีศีลธรรมหน่อยก็เข้าไปกราบขอจากหลวงปู่แย้มท่านเอง กิตติศัพท์ของหลวงปู่ก็ดังกระฉ่อนตั้งแต่นั้นมา จนชาวบ้านเรียกขานท่านว่าปู่แย้มตะกรุดคอหมานั่นเองครับผม
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม